โรงเรียนจารุวัฒนานุกูล
สวัสดีค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้เราเรียนเกี่ยวกับเรื่องของเล่นของหนู วันนี้เราจะเรียนกันเรื่องที่สามนะคะ เรื่องการดูแลรักษาของเล่น เมื่อวานเราก็ได้เรียนรู้การเล่นของเล่นให้ถูกวิธีไปแล้วนะคะ การเล่นของเล่นให้ถูกวิธี ก็เป็นหนึ่งวิธีที่จะช่วยรักษาดูแลของเล่นของเรานะคะ แต่วันนี้ครูมีวิธีการดูแลรักษาของเล่นแบบง่ายๆ มาฝากเด็กๆกันด้วยนะคะ ก่อนอื่นเราไปชมนิทานกันเลยนะคะ ว่าน้องเป็ดจะมีวิธีการดูแลของเล่นยังไงบ้าง พร้อมแล้วเราไปชมกันเลยค่ะ
เป็ดน้อยไม่ชอบเก็บของเล่น เป็ดน้อยได้ของเล่นใหม่ แม่เป็ดสอนไว้ เล่นแล้วให้เก็บ เล่นแล้วเก็บเข้าที่ด้วยนะจ๊ะเป็ดน้อย เป็ดน้อยไม่เอาใจใส่ บ่นว่าทำไมเล่นแล้วต้องเก็บ
ไม่เห็นจะต้องเก็บเลย
เป็ดน้อยนั่งเล่นรถไฟ เล่นเสร็จวางไว้ ไม่เก็บ ไม่เก็บ
เป็ดน้อยเล่นอย่างอื่นดีกว่า
เป็ดน้อยเล่นต่อบล็อกไม้ เล่นเสร็จวางไว้ ไม่เก็บ ไม่เก็บ
เดี๋ยวค่อยเก็บก่อนแล้วกัน
เป็ดน้อยเล่นบอลลูกใหญ่ เล่นเสร็จวางไว้ ไม่เก็บ ไม่เก็บ
ทำอะไรต่อดีนะ
เป็ดน้อยนึกอยากเปลี่ยนใจ เล่นไปคิดไป เข้าของไม่เก็บ รีบวิ่งออกไปเร็วไว ของเล่นกองไว้ เป็ดน้อยลืมเก็บ
ไปเล่นข้างนอกดีกว่า
สะดุดหกล้มทันใด ร้องไห้ยกใหญ่ โอ๊ยเจ็บ โอ๊ยเจ็บ
เจ็บ เจ็บ
แม่เป็ดเห็นแล้วเข้าใจ ปลอบไปสอนไป ทำไมถึงเจ็บ โอ้โอ้เป็ดน้อย ต่อไปต้องเก็บของเล่นก่อนทุกครั้ง จะได้ไม่สะดุดหกล้มอีก เป็ดน้อยจดจำขึ้นใจ จากนี้ต่อไป เล่นแล้วต้องเก็บ
เก่งมากจ้ะเป็ดน้อย
นิทานก็จบลงไปแล้วนะคะ จากการดูนิทานเด็กๆพอจะตอบคุณครูได้ไหมคะ ว่าวิธีการดูแลของเล่นแบบง่ายๆ แบบน้องเป็ดต้องทำยังไง ถูกต้องค่ะ การเก็บของเล่นให้เรียบร้อยนั่นเอง นอกจากเก็บของเล่นแล้วนะคะ เมื่อของเล่นของเราเริ่มสกปรก เด็กๆก็ควรจะล้างทำความสะอาดของเล่นนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่เป็นการสะสมของเชื้อโรคค่ะ และเมื่อของเล่นของเด็กๆเริ่มชำรุดและแตกหัก เด็กๆก็ควรจะนำมาซ่อมนะคะ วิธีนี้ถ้ามันยากเกินไปสำหรับเด็กๆ เด็กๆก็สามารถบอกคุณพ่อคุณแม่ให้ช่วยซ่อมของเล่นให้เด็กๆได้นะคะ เด็กๆจะได้มีของเล่นชิ้นโปรดไว้เล่นนานๆยังไงล่ะคะ หลังจากที่เรียนรู้ไปแล้ว เด็กๆอย่าลืมทำแบบฝึกหัดสาระที่ควรเรียนรู้สิ่งต่างๆรอบตัวเด็กหน้าที่สามด้วยนะคะ วันนี้คุณครูลาไปก่อนแล้ว พรุ่งนี้เจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ